สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีการลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมปี 2555 ค่ะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 11 นาฬิกา นายพิสารเชิงหอมประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้ประกาศลดอัตราเงินสมทบในปี 2555 และแจ้งเพิ่มช่องทางการจ่ายเงินสมทบทุน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วแก่นายจ้าง ในการชำระเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน โดยนายจ้างไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคม และการลดอัตราเงินสมทบแบ่งเป็น 2 ระยะ คือครึ่งปีแรกตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายน 2555 คืองวดค่าจ้างเดือนมกราคม ถึงงวดค่าจ้างเดือนมิถุนายน จ่ายเงินสมทบในอัตราฝ่ายละ 3% ลดลงจากเดิมฝ่ายละ 2% ส่วนครึ่งปีหลังนะคะ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 2555 คืองวดค่าจ้างเดือนกรกฎาคม ถึงงวดค่าจ้างเดือนธันวาคม จ่ายเงินสมทบในอัตราฝ่ายละ 4% ลดลงจากเดิมฝ่ายละ 1% สามารถชำระเงินสมทบผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคาร 3 แห่ง คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และธนาคารธนชาติจำกัดมหาชนชำระเงินสมทบโดยธนาณัติ ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศและชำระเงินณสำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ หากนายจ้างและลูกจ้างมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี โทร 045 243 187 045 245 436 และ 045 244 820 045 245 157 สาขาอำเภอเดชอุดมโทร 045 362 325 โทรสายด่วนประกันสังคม 1506 บริการ 24 ชั่วโมง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงในวันและเวลาราชการ หรือติดต่อผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th
ส่วนทางด้านชาวบ้านคำสร้างชัยอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะซึ่งต่อต้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลได้ตบเท้ากันขึ้นรถไฟนะคะเพื่อถามความชอบธรรมจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งมีมติให้สร้างโรงไฟฟ้ากลางชุมชนได้ทั้งที่เสนอรายงานผลกระทบต่อความเป็นอยู่กับคณะกรรมการไปแล้ววันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 7 นาฬิกากลุ่มชาวบ้านคำสร้างชัยตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีกว่า 20 คนนำโดยนางสาวสดใสสางโศกรวมตัวเดินทางไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการกำกับกิจการพลังในกรุงเทพเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีหนังสือลงวันที่ 18 มกราคม 2555 แจ้งให้ชาวบ้านที่ต่อต้านทราบว่ามีมติไม่เพิกถอนใบอนุญาตตั้งโรงไฟฟ้าที่ได้ออกให้แก่บริษัทบัวสมหมายไบโอแมสจำกัดเนื่องจากเห็นว่าเป็นไปตามหลักฐานตามที่กำหนดให้ อย่างรอบด้านและครอบคลุมทุกมิติ รวมถึงได้คำนึงถึงข้อกังวลในประเด็นต่างๆแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านคำสร้างชัยได้ร้องคัดค้านไม่ให้ก่อสร้าง เพราะส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านคำสร้างชัย รวมทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลท่าช้างอีก 4 หมู่บ้าน จึงเห็นว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ไม่นำข้อเสนอผลกระทบที่ชาวบ้านส่งไปให้ประกอบการพิจารณา จึงพร้อมใจเดินทางไป ด้วยรถไฟยื่นหนังสือขอให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานชี้แจงและให้เหตุผลในการให้อนุญาตสร้างโรงไฟฟ้า รวมทั้งขอทราบเหตุผลที่ไม่เพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทบัวสมหมายไบโอแมสจำกัด ทั้งที่ผลการศึกษาทราบว่าโรงไฟฟ้าในจุดดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชน รวมทั้งมีผลต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงไฟฟ้าสำหรับการร้องคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2551 เป็นต้นมา และที่ผ่านมาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้ลงความรับฟังความเห็นพร้อมระบุมีผลกระทบกับชาวบ้าน และจะมีการทบทวนการให้อนุญาตสร้างโรงไฟฟ้า แต่สุดท้ายก็ได้อนุญาตให้ทำการก่อสร้าง โดยที่ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันเรียกร้องให้มีการทบทวนดังกล่าว
ติดตามกันต่อค่ะกับราคาอาหารสดนะคะ วันนี้ไปกันที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ120 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ120 บาท ส่วนปลานิลค่ะกิโลกรัมละ75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาท ไก่สดทั้งตัวค่ะราคากิโลกรัมละ82 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ60 บาท ส่วนไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ110 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ100 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ90 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ85 บาท ต่อกันที่คะน้านะคะกิโลกรัมละ10 บาทกะหล่ำปีกิโลกรัมละ15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ20 บาทค่ะ
ติดตามต่อกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 19 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:59 นา 59 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:26 นาทีต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีฝนตกพรำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปต่อกันที่ประเทศกัมพูชานะคะที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิ 18 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆหมอกทางทิศตะวันออกของเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปิดท้ายกันที่ประเทศลาวค่ะที่นครเวียงจันทร์อุณหภูมิ 19 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปจำหน่ายใบสมัครบัดนี้ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนโทร 045 535 2000 ต่อหมายเลข 1110 จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานวันนัดพบแรงงานและมหกรรมอาชีพประจำปี 2555 มีการจัดเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับผู้ว่างงานและผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนงาน ผู้สนใจสามารถร่วมรับสมัครและสัมภาษณ์งานในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2555 ณ ศูนย์โอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ 8 ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045 206 226-8 ต่อหมายเลข 15 หรือ 17 กรมการจัดหางานร่วมกับสมาคม IM ประเทศญี่ปุ่น จะดำเนินการรับสมัครและคัดเลือกคนไทยไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านองค์กร IM ปี 2555 ครั้งที่ 1 ระยะเวลาในการฝึกงาน 1 หรือ 3 ปี ในเดือนแรก ผู้ฝึกงานจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ 32,080 บาทต่อเดือน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045 206 226-8 ต่อ 15 หรือ 17 โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น บริษัทราชธานีเคเบิลทีวี รับสมัครผู้สื่อข่าวภาคสนามจำนวน1อัตรา คุณสมบัติสามารถใช้กล้องวิดีโอได้ สนใจติดต่อบริษัทราชธานีเคเบิลทีวี 132 ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 045 265 111
ช่วงนี้มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะกับคำถามที่ถามไปว่ากีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่จังหวัดใดค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ1นะคะจังหวัดแพร่ค่ะส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะบริษัทราชธานียังขอเชิญคุณผู้ชมนะคะร่วมส่งภาพถ่ายและเรียงความเข้าร่วมประกวดในหัวข้อวันหวานเมืองอุบลด้วยนะคะภาพและเรียงความที่ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศก็จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดจาก RTV และในรอบ1เดือนจะมีการคัดเลือกให้ได้รับเงินรางวัลอีกจำนวน500 บาทด้วยค่ะส่วนท้ายข่าววันนี้นะคะขอขอบคุณเนวด้ารักคุณค่ะรวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง4จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ